พระเจ้าจะตรัสสมาธิเก้าระดับ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วก็สัญญาเวทิตนิโรธ ทั้งชีวิตพูดแค่เก้าคำนี้เรื่องสมาธิ แล้วก็บอกคุณสมบัติของแต่ละสมาธิแต่ละขั้นชัดเจนเป๊ะ ทุกคำ เวลานั่งสมาธิให้ช่วยเข้าไปอ่านในคำพระศาสดา แล้วสังเกตในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เข้าไปสังเกต เช่นเมื่อนั่งรู้ลมหายใจแล้วให้ช่วยสังเกตว่า อกุศลในใจดับไปหรือยัง ถ้าดับไปแล้วก็ฟันธงได้เลยว่าเราได้ปฐมฌานแล้ว ง่ายๆแค่นี้ใช่ไหม ถ้าวิตกวิจารดับไป ก็ทุติยฌาน จิตมีปิติมีความสุขดับปิติได้เรียกตติยฌาน ดับสุขได้เรียกจตุตฌาน จตุตฌานมีเครื่องวัดอีกอย่างหนึ่งมีสองอย่างสุขในสมาธิดับกับอีกอันหนึ่งคืออัสสาสะปัสสาสะดับ นะก็คือลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยดับ นะ